Good afternoon. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class. ค่ะก็สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ พบกันอีกเช่นเคย ภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะคะ และนักเรียนที่ร่วมรายการวันนี้เป็นชั้นม หกทับสองห้องนี้เป็นห้องคิงด้วยนะคะคิงลี่ <laughs> อ่าเป็นห้องคิงลี่ <laughs> อ่าทีนี้เราก็มาดูว่า งานที่ครูสั่งให้ไปทำนะคะ ห้องห้องนี้ห้องคิงนะ ทำหรือยังคะ โอ้สบายมากเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าที่เราทำมาถูกหรือเปล่านะคะในเรื่องของ the most interesting ไปดูที่สไลด์พร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดต่อค่ะในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่สามนะคะอ้างมาดูเลย เรามาดูเลยนะคะการเปรียบเทียบนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของ grammar and vocabulary นะผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เร็วเลยนะคะ ก็จะเป็นการใช้ศัพท์และโครงสร้างที่กำหนดให้ได้ถูกต้องนะคะ ครั้งที่แล้วพูดไป เดี๋ยวนักเรียนบอกว่าให้เฉลยข้อหกก่อน ใช่ไหม ต้องพูดด้วยนะเนี่ย ห้องห้องสองพูดแล้วใช่ไหม ห้องสองพูดประโยคแล้วนะคะห้องอื่นยังเลยอะไรนะ ได้สิบเต็มแล้วด้วยนะคะ อ่ะ ใน ในข้อที่สองเป็น in pairs answer these questions มาดูหนังสือ หน้าอะไรเจ็ดนักเรียน สี่สิบเจ็ดใช่ไหม อ่ะมาดูหน้าสี่สิบเจ็ดเลยค่ะนะคะ เอ่อ which city is the hottest ก็คือ ถามใน ประโยคที่ใช้ pattern ที่ถามถึงอะไรที่มันเป็นที่สุดนะคะ Which city is the hottest นะคะ A ถามแบบนี้นะคะ B ตอบคำตอบคืออะไรคะ Rome นักเรียนก็ตอบว่า Rome อ้าวพร้อมกันค่ะ Rome is the hottest city ทีนี้ A ถามต่อว่า and the coldest ตอบว่า Helsinki is the coldest city ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ไปข้อสองค่ะคำตอบคือ Which city is the oldest ตอบอะไรคะ ตอบ Athens คนไทยเรียกเอเธนนะคะ แต่ฝรั่ง Athens อ่าดูนะคะ อย่าคุยนะคะ Athens is the oldest city and อะไรคะ New York is the most modern. New York is the most modern อ้าวเช็คคำตอบไปเลยนะคะ Number three, which person is the tallest? Tallest ใครสูงที่สุดใช่ไหม And the shortest แล้วก็ใครเตี้ยที่สุด มี David Beckham, Michael Owen, Tiger Woods แต่ของครูนะอีกเล่มหนึ่งมันมีชาลีแชปลินด้วย แต่อันนี้ไม่มีนะอะใครสูงสุดคะ เป็น Tiger Woods นะ เพราะฉะนั้นเราพูดว่า Tiger Woods is the tallest and Michael Owen is the shortest อ้าว เช็คไปเลยนะคะ ต่อไป Which mountain is the highest? อ้าว เราก็ตอบว่า Everest is the highest mountain and and Ben Nevis is the lowest mountain. Okay, good job. Number five. Which animal is the fastest? ตอบคือ cheetah. Cheetah นี่เป็นเสือที่วิ่งได้เร็วที่สุดนะคะ วิ่งเร็วมาก ๆ เลย Cheetah is the fastest and and tiger is the most dangerous, the most dangerous. โอเคนะคะเอาไปสุดท้ายค่ะ Which movie is the best? อันนี้ up to you, open answer เป็นคำตอบเปิดนะคะ บางคนบอก Titanic is the is the best บางคนบอก Star Wars is the best movie บางคนบอกว่า The Lion King is the best movie อะไร the worst คะ Titanic is the worst แย่ที่สุด แล้วแต่หรือบอก Star Wars is the worst แล้วแต่นะคะ อย่างถ้าครูชอบเรื่อง Lion King ครูก็จะบอก Lion King นะคะมันเป็นดีนะการ์ตูนเคยดูไหมคะ เคยดูนะฮะอันเนี้ยนะฮะโอเค อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อนี้เลยค่ะ ข้อที่หกจะเป็นภาพ อ่ะมาดูนะคะ ข้อที่หก Match the pictures to the to the geographical names. มี lake อ่านเลยค่ะ lake mountain sea river volcano island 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 ไม่มี S นะคะ island ไม่ใช่ Iceland ไม่เอา island เออเกาะใช่ปะคะ ทีนี้เราก็มา match ค่ะ number one อะไรเอ่ย number one เออภาพที่หนึ่งคือ river ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ lake ใช่ไหมคะ river ครับอันนี้แหละค่ะ river ค่ะ river แม่น้ำแต่ภาพมันไม่ชัด number two island number two island number three volcano volcano เร็วนะ volcano number four mountain number five lake lake คืออะไรคะ ทะเลสาบ lake and sea sea อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำข้อที่เจ็ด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 ง่ายมากเลย Example one เขาให้ทำอะไรคะ Complete the sentences ให้เติมประโยคนะคะ โดยใช้คำจาก exercise ที่ หก เช่น Mount Everest is the high in the world เราทำเป็นขั้นสูงสุด สูงสุดก็คือเป็น เป็นอะไรอะ superlative ทำเป็น superlative นะคะ คุยแล้วเกินจอกแจ๊กจอกแจ๊กอ้าว มาดูค่ะ ห้องคิงก็อย่างนี้แหละคุยเก่ง อ่ะภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งค่ะ ไปดูเลย เราได้ประโยคที่หนึ่งนะคะ จากภาพที่หนึ่งในสไลด์ค่ะ สไลด์เลย ประโยคแต่งได้ยังคะภาพที่หนึ่งได้แล้วนะคะอ่ะไปดู เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ ขั้น superlative คือขั้นสูงสุดนะคะ ภาพที่หนึ่งเราได้ว่าอ้าวพร้อมกัน Mount Everest is the highest mountain in the world อ้าวขอตรงนี้ออกไปแป๊บหนึ่งค่ะเอาออกไปแป๊บหนึ่ง Mount Everest is the highest mountain in the world อ้าวอ่านพร้อมกัน one two three อ่านต่อสิ Mount Everest is the highest mountain in the world. โอเค ไม่ต้องแปลนะคะ ค่ะ บางอย่างนักเรียนต้องรู้เองนะ Number two อ่ะภาพที่สองอ่ะข้อที่สอง the หนังสือค่ะ ดูโจทย์ The Mediterranean is the large ทำไงคะ large largest อ้าว ไปดูที่สไลด์เลย ครูชี้เพราะว่านักเรียนคุยเก่ง The Mediterranean is the largest sea in Europe. แปลไหมคะ Large เป็นไงคะ ใหญ่ big อ่า large กว้างใหญ่ largest ถ้า adjective พยางค์เดียวเติม est เลยเนาะใช่ปะเออ แต่ถ้าสองพยางค์ modern the most modern นะ โอเค Mediterranean Sea is the largest sea in Europe อ่ะไปค่ะ ข้อที่สามเอ็ดอ่ะที่หนังสือค่ะ โจทย์เลย บอกว่า Etna is the active in Europe. Etna คือชื่อของอะไร River ไหม ไม่ใช่ river คืออะไร เออ คืออะไรคะ ดูภาพไหมอ่าดูภาพค่ะ ดูภาพ สไลด์ค่ะ ดูภาพ อ่ะภูเขาไฟว่าอะไรคะ volcano อ้าวละ เป็น Etna is the most active volcano in Europe. Active ก็คือตื่นตัว active นะ ถ้าเป็นนักเรียนที่ active ก็คือมีความกระตือรือร้น มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เรียกว่า active most active volcano in Europe. Number four ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ข้อสี่พูดถึง Ontario is the small of the Great Lakes the Great Lakes ค่ะ เป็น small เป็น smallest อันนี้เป็น Ontario is the smallest lake of the Great Lakes ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ Ontario ก็จะเป็น lake ที่เล็กที่สุดนะคะของ Great Lakes Great ก็แปลว่าใหญ่ใช่ไหมล่ะ Great Lakes นะอ่ะ small small ก็เติม est เข้าไปเลยในขั้น superlative ต่อไปนะคะอ่ะ number five number five Australia is the large in the world. Large อะไรเติม st เป็น ทีนี้ออสเตรเลียเป็นอะไรของโลกคะ เป็นเกาะไหมคะ อ้าว ไปดูนะคะ ไปค่ะ Australia is the largest island in the world อ่าเรียบร้อยค่ะ เหลือข้อสุดท้ายนะคะ เหลือข้อสุดท้าย The Mississippi is the long longest longest อะไรคะ อะไรล่ะ Mississippi คือชื่อของอะไรอะเราใช้ไปยังคะ Mississippi คือชื่อของอะไร แม่น้ำแม่น้ำภาษาอังกฤษว่าอะไร River เพราะฉะนั้นเป็น the Mississippi ชื่อแม่น้ำเนี่ยต้องมี article the นำหน้า the Mississippi the Nile the Thames the ตลอดเลยนะเรียน the เจ้าพระยา River ต้องมีนะ the เจ้าพระยา River the the โขง River the แม่กลอง River ต้องมีนะคะ the อะไรกัน The Nile the Thames แม่น้ำ Thames The Ping the ยม the น่าน River ถ้าเป็นชื่อแม่น้ำนะคะ ต้องมี article the อืม จริง ๆ นี่เรื่องจริงเลยล่ะนะคะอ่าต่อไปข้อที่ หก ค่ะ เป็น The Mississippi is the longest river in the U S A in the United States of America ชื่อแม่แม่น้ำมิสซิสซิปปีนะคะ เป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในอเมริกาเลยล่ะ เรียบร้อย นี่เราพูดถึงอะไรที่มันเป็น most ใช่ไหมวันนี้มีงานส่งไหม most interesting ที่ครูให้ไป search ให้ไปหา มีมีใครจะนำเสนอเพื่อนๆไหมคะ มองเงียบไปเลยนะให้งานอะไรเนี่ยนะจ๋อมเหมือนโยนหิน